เอ้า ทำอะไรต่อวะเนี่ย จะเก็บแล้วเนี่ย กับเชฟ 5 ดาวนะ บอกไว้ก่อน ธรรมดาที่ไหน ว้าว นี่เมียอยากกินนะทุกคนนี่ จัดไป จัดไปวันนี้ จัดให้เมียเลย
ล้างแล้ว
ล้างแล้วนะทุกคน นี่ จัดไป นี่ระดับเชฟ วิธีการย่างของเชฟเองก็ไม่ยากนะทุกคนนะ เชฟดำนะ ไม่ใช่เชฟอะไรทั้งนั้น นี่ตัวกุ้งตัวโตๆ จัดไป วางง่ายๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องถาม ไม่ต้องพูดเยอะ พูดให้มันเสียเวลา นี่ย่างไปเลย ย่างไป เอา กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ นี่ เชฟเองก็ทำมาโรงแรมมาก็หลายสิบปี กลับมาอยู่บ้านนอกนี่แหละ อยู่กับลูกกับเมีย รักลูกรักเมีย อ่ะ มาดูวิธีการย่างนะ บางคนย่างไม่เป็นนะ บางคนอ่ะ บางคนย่างไม่เป็นจริงๆ บางคนย่างกุ้งกันไม่เป็น อ่ะ มาวันนี้มาดูเชฟกัน นี่ นี่เชฟทำให้ดูนี่ นี่ขามันก็นี่ไปเลย นี่เชฟ เห็นไหมทุกคน นี่กุ้งนะ ย่างไป กุ้งต้องย่างด้วยไฟร้อนๆ นะ เติมถ่านเข้าไปเลย เติมถ่านก่อน มันร้อนๆ หน่อย โอเค ไฟมันลุกหน่อย จัดไป นี่ วิธีการย่างกุ้ง โอ้ย ว้าย หมานหมานหมานพี่น้อง กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย เอา นี่ย่างกุ้งอย่าไปปล่อยนาน เวลาย่างกุ้งแม่น้ำอย่าปล่อยนาน เราต้องพลิกบ่อยๆ ไฟมันจะแรง มันจะทำให้มันหอม เวลาที่อยู่ในโรงแรมเขาก็จะย่างไปย่างมา พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ตลอด ตลอดเวลาเลยนะทุกคน 3 วิ 10 วิ เขาก็จะพลิกอยู่อย่างนี้ เชฟก็ทำมา เชฟก็เนี่ย เชฟมาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว เชฟไม่ทำแล้วโรงแรม เพราะโรงแรมมัน โอเคนะ เนี่ยเชฟดูแล้ว <coughs> กลับมาอยู่บ้านเราดีกว่าทุกคน นี่สบาย บ้านนาบ้านเรา ที่ท้องทุ่งนา สีเขียว โอเค นี่ เวลาการย่างเราต้องพลิกไปพลิกมา พลิกตลอดเวลา เพื่อที่ให้ความสดของกุ้งมันเด้ง มันเด้งเด้งเด้งตลอดเวลาเนาะทุกคนเนาะ นี่เราเป็นเชฟกระทะดำ นี่มาแล้ว โอเค ย่างกุ้งเราต้องพลิกพลิกพลิกอยู่ตลอดเวลา นี่ไปจัดไป อ้าย นี่เราวิธีการย่างกุ้งแม่น้ำ ให้มันหอมขึ้นจมูก แล้วกุ้งมันจะเด้งๆ โอเค นี่มา ไปดูไฟ ความแรงของไฟเนาะ เดี๋ยวเรามาโรยเกลือนิดหน่อย โรยเกลือเข้าไป โอเค หน้านี้สำเร็จแล้ว เป็นสูตรของทางร้านทุกคน มันต้องโรยเกลือนิดนึง โอเค ขอล้างมือหน่อยดิ โอเค วึ่ง สมัยแต่ก่อนเชฟอยู่โรงแรมก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบเตาหรูๆหราๆ มันก็รสชาติมันก็คือเก่าแหละทุกคน เหมือนกัน จะไฟโรงแรม จะไฟต่างจังหวัด จะไฟบ้านนอก เหมือนกันหมด ขอแค่มันมีความร้อนที่อุณหภูมิที่พอดีเนาะ ยอดของเชฟแล้ว นี่วันนี้จะทำให้ลูกให้เมียกินเนาะ เชฟดำ กระทะ ไม่กระทะหรอก เตาแหละ เตาฟืน โอ้ย ไม่ไหว ร้อนเนาะ ไฟร้อนมากทุกคนนะ ก็นี่เอาละ นี่ กุ้งแม่น้ำย่าง เวลาพลิกไปพลิกมาต้องไฟแรงๆ มาดูผลงานของเชฟนะฮะ มาดูผลงานของเชฟ นี่ ต้องพลิกไปพลิกมาอย่างนี้นะ นี่ระดับเชฟในโรงแรมเลยนะทุกคน นี่ดู เป็นได ได้ นี่ต้องให้ไฟแรงๆ อย่างนี้ หมดต้องไหม้หมด มันจะมีความหอมของกุ้ง นี่ เราเน้นที่หัวตัวใหญ่นะทุกคนเนาะ นี่ เราต้องเน้นที่หัวมันก่อน นี่ เอาหัวให้กล้ามมันจะได้หอมๆ กุ้งเผาหอมๆ ความหอมของเขา เอาเวลานิดเดียว ปุ๊บ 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 นี่ถ้าเจอไฟแรงแล้วก็ต้องพลิกหน่อย กุ้งจะหอม เฮ้ย หอมแล้ว ว้าว ว้าว เอาไป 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 กินแล้วไป ไปแล้ว เชฟไปแล้ว